วันที่ หนึ่ง มีนาคม พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สแตนลีย์คูบริก ผู้กำกับที่โลกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะ ได้ฉายหนังเวอร์ชันสมบูรณ์และสุดท้ายในชีวิตของเขา ให้กับผู้บริหารสตูดิโอและนักแสดงนำดูเป็นครั้งแรก และเพียงแค่ หก วันหลังจากคืนนั้น สแตนลีย์คูบริกก็ถูกพบเป็นศพในห้องนอนของเขาเอง สาเหตุการตายถูกระบุว่าหัวใจวายเฉียบพลันขณะนอนหลับ การตายของชายวัย เจ็ดสิบ ปีอาจถือเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่สำหรับคูบริก และก็ไม่ใช่กับหนังเรื่อง Eyes Wide Shut หนังที่ใช้เวลาถ่ายทำต่อเนื่องนานที่สุดในประวัติศาสตร์ และว่ากันว่าเนื้อหาของมันนั้นอันตรายเกินกว่าที่ใครบางคนจะยอมไม่ฉาย ทฤษฎีสมคบคิดเริ่มก่อตัวขึ้นมาว่าเขาถูกเก็บ เพราะเขาพยายามแฉพฤติกรรมลับของกลุ่มชนชั้นสูงที่กุมโลกใบนี้ไว้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วฆาตกรตัวจริงไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือความบ้าคลั่งในความสมบูรณ์แบบของเขาเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงปริศนาชิ้นสุดท้ายของ Stanley Kubrick ใน Eyes Wide Shut นั่นคือทฤษฎีสั่งเก็บหรือมรดกเลือดจากความเหนื่อยล้า ช่อง Art Talkative The Movie เนี่ยหลายคนเนี่ยพอรู้ว่านี่คือช่องแยกจาก Art Talkative หลักเนาะ ที่ปกติช่องนั้นเนี่ยผมจะเล่าเรื่องที่ niche กว่าเนาะ ก็อดซิลล่าเอยโดราเอมอนเอยหนังไคจูเอยนะครับ และช่องนี้เนี่ยก็จะเล่าเน้นหนังคลาสสิกเนาะ แล้วก็มีช่องอื่นสองช่องที่อยากแนะนำ Art Talkative The Game ตามชื่อเนาะ ก็เหมือนกับช่องนี้นะครับที่ผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวเกมผมชอบ The Witcher เอย Command Conquer เอย Cyberpunk เอยนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้เนี่ยก็ใฝ่ตามช่องนั้นได้ไปดูช่องนั้นได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง The Text File เป็นช่องที่เน้นแนวลึกลับนะครับ เล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ยเอออาจจะพอรู้เรื่อง แล้วก็ลงไปลึก ลึก ลึกเรื่อยๆ ที่หลายคนเนี่ยอาจไม่คุ้นเคยกัน ซึ่งผมก็ทำหลายแบบเนาะ คลิปติดเอยปริศนา Google เอยปริศนาอินเทอร์เน็ตเอยสถานที่สุดหลอนในประเทศไทยเอยถ้าใครชอบก็ฝากติดตามช่องนั้นด้วยเช่นกัน ก็ขอบคุณท่านที่สละเวลานะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกัน ก่อนจะไปถึงทฤษฎีการตาย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม หลายคนเชื่อว่าฉากพิธีกรรมลับในคฤหาสน์นั้นไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่เป็นการจำลอง The Rothschild Surrealist Ball งานเลี้ยงลับที่มีอยู่จริงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง คูบริกนำเสนอภาพของชนชั้นนำหรือ elite ไม่ใช่ในฐานะธุรกิจที่ใส่สูท แต่เป็นกลุ่มลัทธิที่มีอำนาจเหนือศีลธรรม พวกเขาใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องสังเวย ใช้เซ็กส์เป็นเครื่องมือ และใครก็ตามที่แอบมองเข้ามาจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต สิ่งที่น่าขนลุกก็คือรายละเอียดที่แม่นยำเกินไป มีข่าวลือว่าคูบริกได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากคนวงใน หรือแม้กระทั่งแอบใช้สถานที่จริงในการถ่ายทำฉากบางฉาก เพื่อส่งสารว่า เอ้ย ฉันรู้นะว่าพวกคุณทำอะไรอยู่ ในหนังตัวละครผู้มีอิทธิพลจะบอกพระเอกว่า เอ้ย ไม่มีใครตายทุกอย่างเนี่ยแค่การจัดฉาก แต่นั่นคือสิ่งคูบริกต้องการสื่อจริงๆหรือ หรือเขากำลังบอกเราว่าอำนาจแท้จริงนั้นคือความสามารถในการทำให้เรื่องจริง กลายเป็นแค่ละครให้คนทั่วไปเชื่อ การเปิดโปงความลับของคนกลุ่มนี้ผ่านหนังสเกลใหญ่ระดับโลก สำหรับนักทฤษฎีสมคบคิด นี่คือการล้ำเส้นที่ให้อภัยไม่ได้ คำถามคือ และมันบังเอิญหรือเปล่า ที่ชายผู้แข็งแรงดี ในระดับคนอายุเจ็ดสิบอะนะ จะหัวใจวายตายไปหกวัน และจากการส่งมอบงานที่เปิดโปงด้านมืดที่สุดของโลก ทฤษฎีแรกที่คนพูดถึงกันมากที่สุดนั้น คือคูบริกไม่ได้ตายเอง แต่ถูกสั่งเก็บ มีรายงานจากคนใกล้ชิดอ้างว่าในช่วงปีสุดท้ายเนี่ยคูบริกมีการหวาดระแวงอย่างหนัก เขาไม่ยอมออกจากบ้านที่อังกฤษ ขับรถด้วยตัวเอง และกลัวการถูกดักฟังโทรศัพท์ และคนเชื่อว่าเขารู้ตัวว่ากำลังเล่นกับไฟ และใครบางคนก็ไม่พอใจอย่างมาก ที่เขาไม่ยอมแก้บทตามสั่ง และนี่คือจุดที่น่าสงสัยที่สุดนะครับ มีข่าวลือ เรื่อง ยี่สิบสี่ นาทีที่หายไป ว่ากันว่าเวอร์ชันที่คูบริกเนี่ยส่งให้สตูดิโอยาวกว่าเวอร์ชั่นที่เราได้ดูในโรง เนื้อหา ยี่สิบสี่ นาทีนั้นหายไปไหน มันคือฉากที่ระบุตัวตนของกลุ่มคนในหน้ากากได้ชัดเจนเกินไปหรือเปล่า หรือเป็นฉากพิธีกรรมที่โหดร้ายเกินกว่าจะฉาย และจากเขาเสียชีวิต สตูดิโอก็เข้ามาจัดการตัดต่อและเซ็นเซอร์หนังทันที โดยอ้างว่าเพื่อเรตติ้งและเหตุผลทางการค้า แต่สำหรับแฟนหนังสายลึก นี่คือการทำลายหลักฐาน และคูบริกถูกทำให้เงียบ เพื่อให้ความลับเหล่านั้นตายไปพร้อมกับเขา ฟังดูน่าเชื่อเนาะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะปักใจเชื่อทฤษฎีแบบฮอลลีวูดนี้ เราต้องมาดูหลักฐานอีกอันหนึ่งที่วางอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดบ้าง อ่ะ เรามาดูความจริงเนาะ สิ่งที่ฆ่า Stanley Kubrick เนี่ยอาจไม่ใช่ปืนเก็บเสียงหรือยาพิษ แต่มันคือสถิติโลกที่เขาต้องจารึกนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย คือการถ่ายทำต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า สี่ร้อย วัน ไม่เหมือน Boyhood นะ สิบสอง ปีก็จริง แต่ Boyhood มันแบบมีถ่ายเป็นช่วงไง แต่ Eyes Wide Shut ถ่ายหนังไม่หยุด ถึง สี่ร้อย วัน หรือเกือบปีครึ่ง โดยไม่มีการหยุดพัก ความสมบูรณ์แบบของเขานั้นคือยาพิษชั้นดี ฉากง่ายๆ อย่างทอมครูซเนี่ยเดินผ่านประตู ฉากแค่เปิดประตูอ่ะ คูบริกสั่งถ่ายใหม่ถึง เก้าสิบห้า เทค ฉากสนทนาธรรมดาธรรมดาถ่ายกันเป็นสัปดาห์ ลองจินตนาการถึงความเครียดสะสมของชายอายุ เจ็ดสิบ ปี ที่ต้องแบกรับโปรเจกต์สเกลใหญ่ และควบคุมทุกรายละเอียดขนาดนี้ดู ครอบครัวและคนใกล้ชิด ยืนยันตรงกันว่าในช่วง สอง ปีสุดท้าย คูบริกแทบไม่ได้นอน เขากินอาหารไม่เป็นเวลา สูบบุหรี่จัด และมีความเครียดสะสมระดับวิกฤต ร่างกายของคนวัย เจ็ดสิบ ปี ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานหนักเหมือนกรรมกรเหมืองแร่ สุดท้ายหัวใจของเขาก็แค่หยุดพักในแบบที่ควรจะเป็น ทฤษฎีถูกเก็บอาจจะฟังดูตื่นเต้น แต่ความจริงที่น่าเศร้าก็คือ คูบริกทุ่มเททั้งชีวิตทั้งหมด ใส่ลงไปในฟิล์มม้วนนั้น จนหมดลมหายใจ เขาไม่ได้ถูกใครฆ่า แต่เขาสละชีวิตเพื่อให้งานชิ้นนี้สมบูรณ์แบบต่างหาก และนั่นอาจเป็นราคาที่เขาเต็มใจจ่าย เพื่อแลกกับผลงานชิ้นสุดท้ายที่จะคงอยู่ตลอดไป สุดท้ายแล้วไม่ว่าคูบริกจะตายเพราะถูกสั่งเก็บ เพื่อปิดปากความลับระดับโลก หรือตายเพราะร่างกายแหลกสลายจากการทำงานหนักเพื่อศิลปะ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือ Eyes Wide Shut กลายเป็นมรดกเลือดชิ้นสุดท้าย ที่ทิ้งคำถามไว้ให้เราขบคิดไม่รู้จบ ชื่อหนัง Eyes Wide Shut หลับตา ลืมตื่น อาจไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องในหนัง แต่มันคือกรรมวิธีที่คูบริกอยากให้เรามองโลกใบนี้ เราเลือกที่จะหลับตาเพื่อให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขในความไม่รู้ หรือจะเบิกตาเพื่อยอมรับความจริงที่โหดร้าย คูบริกอาจจะจากไปแล้ว แต่ปริศนาหนังเรื่องนี้จะยังคงวนเวียนอยู่เหมือนกับหน้ากากที่วางทิ้งไว้บนหมอน เตือนให้เรารู้ว่าความลับบางอย่าง อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด